เมื่อกี้ที่บอกว่ามีเพลงที่ พี่ request เข้ามานะฮะผมก็บอกว่าพี่ทีมงานที่จัดคอนเสิร์ตในวันนี้เขาจะมีรางวัลให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวรอรับรางวัลรอลุ้นรางวัลกันดูแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวตุ้ย คนมอบให้แล้ว ไม่ดังนะฮะ
Two, two.
ใช้ไมค์ตุ้ยได้ไหม
เขาจะขออนุญาตให้ใช้ไมค์ตุ้ยอยากจะอนุญาตไหม
อืม
ไม่เป็นไรใช้ได้แล้ว
อืม อ๋อฮะ
ค่ะไมค์ใช้ได้แล้วค่ะคือช่วงนี้เป็นช่วงพิเศษเนื่องจากว่าเพลงที่ร้องไปเมื่อสักครู่เนี่ยมี request ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็มีรายชื่ออยากให้ตุ้ยจับรายชื่อหน่อยได้ไหมคะว่า
ได้ครับยินดีครับ
เพราะว่าจะได้มอบของรางวัลให้เขาค่ะเชิญรายชื่อเลยค่ะเพลงที่ request มาก็ประมาณ4เพลงนะคะเรามาดูว่าเพลงแรกเนี่ยเป็นเพลงอะไร โอเคไหม นี่ขนาดเสียงยังไม่เต็มร้อยนะคะ
อย่ากระนั้นเลยครับผม
แต่ใจเต็มร้อยเนื้อเสียงไม่เต็มร้อยแต่ใจเต็มเพลงแรกนะคะที่ขอมาก็คือเพลงก่อนดอกไม้โรย
อ๋อโอเคครับ
มีคนขอมาตึ้ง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  รายชื่อคือ
พิงกี้ครับ
พิงกี้ เขียนภาษาอังกฤษซะด้วย พิงกี้ มีไหมคะถ้าไม่มีเอาใหม่เลยค่ะจับรายชื่อใหม่เลยค่ะ 2
จะเขียนภาษาอังกฤษทำไม
เขียนทำไม สุริยา
สุริยา
มาไหมคะ มาขอเชิญเลยค่ะขอเชิญเลยค่ะคุณสุริยามาไหมคะแสดงตัวด้วยค่ะ มาแล้วมาแล้ว
อ๋อ
เอาไปเลยเอาไปเลยค่ะ
คนนี้นี่เอง นะฮะ คนนี้นี่เอง
นะคะ ค่ะ เพลงที่ต่อไปนะคะเพลงเติมใจให้กันค่ะเพลงเติมใจให้กันดูซิคะว่าใครจะได้รางวัลไป
เย่ แต้ม
ใช่แล้ว
5456ครับ
แต้ม5456ค่ะอุ้ย่มานั่งเลยค่ะเชิญค่ะ
เย
เชิญค่ะ
คนนี้นี่เอง
ค่ะเชิญค่ะพี่แต้มค่ะ
นะครับ
โชคดีนะคะ เพลงที่3ค่ะเพลงไม่กล้าบอกเธอค่ะเพลงไม่กล้าบอกเธอใครขอมาเตรียมตัวนะคะ
ดุจอาภาจันวงศาครับ
โอ้ เงียบเลย อีกครั้งหนึ่ง
ดุจอาภาจันวงศาครับ
โอ้คุณดุจอาภาค่ะมาแล้วนี่ไงเงียบ้ๆขอเสียงปรบมือค่ะ
เย ครับ
คุณดุจอาภาสวัสดีค่ะ คราวนี้
ขอบคุณครับ
อีกเพลงหนึ่งเพลงสุดท้ายเพลงหมากเกมนี้
ฮะ
เพลงหมากเกมนี้มากับวงหนึ่ง
โอ้โหเยอะมาก
เพราะว่าจริงๆแล้ว request มาคนเดียวแล้วเป็นแฟนคลับต่างจังหวัดค่ะก็เลยเป็นตกเป็นของเรา
G313 ครับ ดูเลขที่บัตร
G313 ค่ะเลขที่นั่งหรือเลขที่บัตรค่ะ รู้ตัวไหมคะอยู่บริเวณไหนคะ G313 ค่ะ อยู่ข้างบนข้างบนรู้ตัวไหมคะ เขารู้ตัวไหมเนี่ย
เอาพี่ห้าวเหรอ เอาเหรอ
เอาทำ อุ้ยทำไมรู้ตัวรู้เบอร์ขนาด
ของพี่ห้าวครับ พี่รู้ตัวเลยเหรอ ของพี่ห้าวครับ
เชิญค่ะพี่ห้าวเหรอคะ
ฮะพี่ห้าวฮะ
ห้าวเล็กๆนะ
ฮะ
พี่กำลังเดินมาหรือเปล่าคะพอดีว่ามืด
กำลังลงไปครับ
กำลังมานะคะ
พี่ห้าวของเรานี่เองนะฮะทีวีซีนนะฮะ
นะคะ
โชคดีจริงๆเลยหรือโชคร้าย
โชคดี
กลับบ้านไปนอนเห็นหน้าไอ้ตุ้ยทุกวัน ละครถ่ายจบแล้วมันจะมาหลอกหลอนกูอีก
เชิญค่ะเชิญค่ะพี่ห้าวค่ะอ๋อนี่กำลังมาเลยนะคะ
เย้
ผู้โชคดีนะคะเนี่ย
ขอบคุณครับพี่
โอ้โห โปรดยิ้ม
ขอบคุณพี่นะฮะ
ค่ะได้รับรางวัลไปเรียบร้อยแล้วค่ะ4 รางวัล
ครับผม
นะคะ